ไก่
ไก่ครับลูกไก่
หมาหมา
หมาไม่มาแล้ว
ไป
หมาไปแล้วยิ้มหวานก่อน
ไก่ หมา หมา
ไหนหมา ไปแล้วหมาไปแล้ว
หิว
เออ ฟิวกลัวไก่ไหม ฟิว นั่น กลัวไหมฟิวกลัวไหม ฟิวไม่กลัว ไหนให้อาหารมันยังไง ไหนเอาข้าวให้มันกินดิ เอาข้าวให้มันกินดิทำไง ไหนทำไง ทำไงอ่ะ มีป่ะมีข้าวป่ะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอ มีข้าวไหมมีข้าวไหม
หมา
ไหนหมา
ไก่
ไก่เออ ไก่ตัวใหญ่ไหม
หมา
หมา
วายหมา
ฟิว ฟิวยิ้มหวานก่อน
หมา
หวานก่อนลูก
หมา ไก่ไก่เหรอ ไก่เหรอ
ไก่อยู่นี่
ไก่เหรอ
ครับ
ไก่เหรอ
ไก่ลูกไก่
ไก่เหรอ
เออไก่ไก่ เฮ้ย นี่ bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ยังไง bye bye ก่อนเร็ว bye bye ก่อนหันหน้ามา bye bye จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วย <laughs> ยิ้มหวานด้วย เรียกพ่อก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย